ถาจะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคู่คิดที่ดี
ครับ
เป็นคนที่เป๊กพึ่งพาอาศัย แล้วก็เป็นคนที่เป๊กรู้สึกว่าสบายใจมากๆเลย
เพราะว่าเป็กจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนที่อายุ40อะครับจริงๆเขา
คุณพูดได้เลยว่าฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่ฉันไม่ใช่เด็กโอเค
<laughs> จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากมัน
หน้าตาหรือรูปร่างหน้าตาหรือสมองครับ
ห้าสมองค่ะ
เดินทางกันมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตอนนี้เข้าปีที่8แล้วครับผมกำลังจะเข้าปีที่9ครับผมครับ
ค่ะ
8 ปีก็เนาะเนาะ
ครับ
มันพิสูจน์ระยะทางของกำลังม้าเรียบร้อยแล้วอะเนาะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วสำหรับแพ
ค่ะ
เออเป็นความรัก
ทนะ 8ปี 9ปีเนี่ย
เนาะ
ครับ
ก็แต่งงานแล้ว
ก็ขอแต่งงานไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้จัดแต่งงานครับผมใช่ครับ
ค่ะติดช่วงโควิดก่อนค่ะคุณอา
ครับ
อ่า
แล้วก็มีแผนที่จะทำเรือนหอสร้างบ้านกันก่อนนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับผม แต่ว่าก็มาเจอจังหวะที่โควิดพอดีก็เลยพักเรื่องแต่งงานไปก่อนเพราะว่า
ว้าว
ค่ะ
ยังจัดไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจดทะเบียน
ซื้อบ้านเดี่ยวไว้ค่ะ
ได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
จดทะเบียนไปก่อนได้ไหมคะ
โอ้ยังไม่ได้จดนะคะเราคิดว่าเราโอเคแล้วนะตอนนี้เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเรารอแต่งเลยทีเดียวแล้วก็ถามเขาก็ซื้อบ้านเดี่ยวให้เป๊กด้วยทั้งโครงการมีอยู่หลังเดียว
ครับ ครับ
โอ้โห
ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลยไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่านะคะค่ะ
ทำไมอะกลายเป็นปัญหาใหญ่เห็นบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ยังไงอะ
ครับ
ค่ะสร้างบ้านใช่ไหมคะสร้างบ้านโอ้โหคุณแพทคือเป๊กอะไม่ได้ซื้อคือเป๊กอะมีบ้านอยู่แล้วบ้านเดิมมันอยู่ในโครงการอันเนี้ยขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวทางโครงการเขาจะตกใจอันนี้เป็นมุกนะแต่โครงการเขาก็คือปกติแหละเ
อ๋อ ครับ
อืม
ป๊กก็อยู่โครงการนี้มันเป็นแบบ English Vintage เป๊กก็ชอบ feel นี้มากแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ย อยากขยับขยายให้บ้านมันใหญ่ขึ้นเราก็เลยเล็งๆเพื่อนบ้านไว้
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยเขาไม่ขายให้เราพยายามใช้วิธีทุกวิถีทางแล้วรวมถึงคุณใส่ด้วยนะคะจุดธูปอะไรก็ตามนะแล้วเวลาเราจุดธูปเราก็บอกเพื่อนบ้านว่าคุณช้างจะจุดธูปแล้วนะเผื่อคุณช้างใจอ่อนอะไรเงี้ยบอก
อืม
อืม
เจ้าที่เจ้าทางสุดท้ายเขาก็ไม่ใจอ่อนนะคะเป๊กก็เลยผ่านบ้านหลังริมสวนเนี่ยตรงเนี้ยมานานแล้วก็เลยเฝ้าเล็งว่าเฮ้ยไม่มีใครมาอยู่เลยเนาะคุณหนวดเนาะ
ใช่ครับ
นะแล้วเขาก็ไม่มีใครมาอยู่บ้านหลังเนี้ยค่ะมันเป็นบ้านหลังทะแยงมุมกับบ้านของเป๊กคือมันไม่ได้หลังบ้านติดกันทะแยงมุมแต่ว่าบ้านหลังนี้ใหญ่สุดท้ายแบงก์ก็มาติดว่าเป็นทรัพย์สินของแบงก์เราก็เลยดิวไปที่แบงก์อุ้ยพอดีเลยบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ก็เลยไปซื้อต่อจากแบงก์มา
ครับครับผม
อืม
แล้วก็คุณถาเขาก็เลยให้คนมาตีราคาว่าทำต่อเติมแบบที่เราอยากจะได้เนี่ยมันประมาณนี้เท่าไหร่เขาก็ตีมาราคาแบบขนลุก
ครับ ครับ
คุณลุก
อย่าเรียกว่าขนลุกอย่างเดียวเรียกว่าขนร่วงดีกว่า
อืม
ขนร่วงหมดเลยดีกว่าก็เลยคุณถาก็เลยไม่เป็นไรทำเองเพราะว่าที่บ้านของคุณถาเขาทำธุรกิจนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเขาก็เลยงั้นบ้านหลังนี้ทำเองแล้วกัน
อืม
ทุกวันนี้เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็กลับไปทาสีด้วยนะคะ
อืม
ก่อปูนคุณอาว่างไหมล่ะคะ จะชวนไปด้วยกันค่ะอย่างน้อยก็ไป
เออ เออ
ไม่
ช่วยกันสักนิดหนึ่ง
เหรอ
แบกปูนได้เลยอืม
ค่ะค่ะ
ว่าคบกันแล้วอายุห่างกัน13ปีเนี่ย
ครับ
มันมีแบบจุดไหนที่แบบไปด้วยกันไม่ได้หรือมีจุดไหนที่แบบ มีบางวันไหมที่รู้สึกว่าเขาอายุน้อยเกินไปหรือเขาอายุมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครตอบก่อน
คือผมคิดว่า
ช่องว่างระหว่างวัยว่างกันมีไหม
อืม
ผมไม่มีเลยครับคุณนาคู่เราน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยครับความรู้สึกของผมนะครับเพราะว่าเป็กจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนที่อายุ40อะครับจริงๆเขา
คุณพูดได้เลยว่าฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่ใช่ไหมพวกงอแง
<laughs> จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากมัน
หน้าตาหรือรูปร่างหน้าตาหรือสมองครับ
ถ้าสมองค่ะ
<laughs> หมายถึงว่านิสัยอะครับเขาแบบเหมือนจริงๆมีความเป็นเด็กอยู่เยอะมากครับแล้วเราอยู่ด้วยกันมันเลย
อ่า
balance ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเป๊กก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนเราประมาณนี้
ถาพึ่งพาได้ค่ะคุณอา
เออ
ทุกเรื่องที่เป็กอยากให้ถาช่วย
อืม
อืม
ทุกเรื่องที่เป็กร้องขอรวมถึงเรื่องที่เป็กไม่ได้ร้องขอด้วย
อืม
ถาจะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคู่คิดที่ดีเป็นคนที่เป็กพึ่งพาอาศัยแล้วก็เป็นคนที่เป็กรู้สึกว่าสบายใจมากๆเลยอยู่กับเขาตรงนี้ถาไม่เคยมีเรื่องแบบมองผู้หญิงมาให้
ครับ
อื
รู้สึกไม่สบายใจเลยเพราะถาจะมองผู้ชายตลอด
ม
เนี่ยก็เห็นเล็งๆตามกล้องอยู่นะคะก็คือเรื่องผู้หญิงเวลาเราไปทำงานนะเราจะรู้สึกสบายใจไม่ว่าเขาจะไปปล่อยเราไว้ที่สตูแล้วเขาจะหายไปกลับไปบ้าน
ไม่มี
ครับ
เขาทั้งวันเราจะไม่รู้สึกเฮ้ยไปเจ้าชู้ที่ไหนเปล่าไปมองใครเปล่าเพราะว่าถาเขาไม่มีอะไรแบบนั้นเลยค่ะคุณอามันเป็นข้อ
อืม
อืม
โชคดีแล้วเราก็ทำงานด้วยความสบายใจช่องว่างระหว่างวัยของเป๊กกับถาไม่มีแต่ถ้าถามความรำคาญที่มีต่อกันมันก็มีบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเธอฉันรำคาญเธอเรื่องนี้แล้วเขาก็รำคาญเป๊กเรื่องนี้อะไรอย่าง
ครับ
อืมอืม
เงี้ยค่ะมันก็มีบ้างเรื่องความงองแงของเป๊กถาก็น่าจะรำคาญเป๊กนิดหน่อยส่วนเป๊กก็จะรำคาญเขาเรื่องเวลาที่เขาใจเย็นมากเกินไป
ครับ อืม
แล้วเป๊กเป็นมนุษย์ที่ไปทำงานต้องตรงเวลาเป๊กไปทำงานถ้าสาย5นาทีเป๊กจะรู้สึกว่าผิดบาปและเป็นคนชั่วช้าสามานมากเป๊กจะรู้สึกไม่โอเคกับการที่ไปทำงานสายถ้าสมมติทีมงานนัดเป๊กเวลานี้แล้วเป๊กยังไม่ถึงกองอีก5นาทีหรือถาเขาเป็นผู้จัดการของเป๊กด้วยค่ะ
อืม
อืม
เช้าเนี่ยเป๊กจะถามแล้วถาพรุ่งนี้อยู่นัดกี่โมงเพราะว่าเราต้องมีช่างแต่งหน้าไปทำผมที่บ้าน
ครับ อืม
อืม
มันจะเป็นรูทีนของเราแบบนี้เขาต้องนัดดิวเรามาสมมติว่าเขาจะบอกว่าออกจากบ้านเที่ยง 10 นาทีเขายังไม่ลงมาจากข้างบนเนี่ยเป๊กจะรู้สึก บ้าไปแล้ว
อืม
ไม่ได้แล้วมันสายแล้วอะแล้วมันจะไปถึงงานกี่โมงรู้สึกว่าการผิดนัดแม้แต่นาทีเดียวมันเป็นบาปคุณอา
อืม
ชีวิตเราจะเจริญยากถ้าเราไม่รู้จักรักษาเวลา
ขนาดคิดว่าการไปสายเพียงเล็กน้อยจะมีความรู้สึกว่าตัวเองสามานขนาดนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดเกิดของเป็กศรีธัญญาเลยนะครับงานของเขาไม่เคยพลาดอย่างแน่นอนเพียงแค่เวลาก็บ่งบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่รับผิดชอบงานแค่ไหนเนี่ยฮะจุดเริ่ม
อืม อืม
ค่ะคือ
ต้นของความสำเร็จของคนนะฮะอยู่ที่การรักษาเวลาตรงนี้ด้วย
มันจำเป็นอันนี้ไม่ได้ว่าที่รักนะ
ครับ ครับโอ้โห
อืม
เหงื่อแตกหมดแล้วครับ
แต่โอ้ที่รักไม่ต้องเครียดนะโอเค
<laughs> มัน
เออ
อื
นะ
ม